และขอยินดีต้อนรับครับคริสเตียโน CR7 ครับ ผู้ที่จะทำ หนึ่งพัน ประตูในเร็วๆนี้ครับ ยินดีต้อนรับครับเพื่อน ขอคนละหนึ่งไลค์รัวๆหนึ่งหัวใจรัวๆครับ ไปครับเพื่อน สองพันยี่สิบหก ปีใหม่ฟ้าใหม่ฟ้าเปิด และนี่คือ patch ใหม่ของ FC Online นะครับ ก่อนเราจะไปดู patch ใหม่กันวันนี้ฮะ อยู่กับการเปิดกิจกรรม Mystery Door นะครับ แล้วเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่า สองพันยี่สิบหก เนี่ย กิจกรรมจะมาเต็มๆ หนึ่งเดือนนะครับ ไม่ใช่ สอง อาทิตย์แบบเดิมแล้วถ้าใครไม่คุ้นเคย นี่คือ FC Online ล่าง สองพันยี่สิบหก เขาบอกว่า rate ดีเงินรวย เพราะฉะนั้นเราไปดูพร้อมๆกันครับ ไปครับเพื่อน นะครับไม่เป็นไร เราวัดกันอยู่ที่ เฮ้ย ไปกันต่อครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั๋วไปไหนหมดวะ เออ เอาดีๆ ตั๋วดำตั๋วดำมาจะให้อภัย ว่าแปลกๆ อ่า ลองดูตั๋วดำมา เฮ้ย ทำไมมันอะไรเนี่ย อันนี้คือเอามาทำอะไร ตีบวกเหรอ ตั๋วดำตั๋วดำ ขอบคุณมากครับที่ให้กำลังใจกัน เอามาไปไปไปเฮ้ย เฮ้ย รีวอร์ดสามใส่ rate ผิดเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เอาเต็มจริงว่ะ คือแบบว่ากูก็สดใสของกูอยู่ดีๆอ่ะเช้าเนี้ย คือกูก็สดใสของกูมาดีๆครับเพื่อน รอกันหนักมากนะครับ เอาไปดูการ์ดอาจจะดีอาจจะดี เอาแบบชิวๆ เดี๋ยวขอเปิดเงินก่อนนะครับ ได้ข่าวว่าเงินเยอะ ถูกไหมนะครับ ได้เงินเยอะ อ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยว่าได้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับ นะครับเพื่อน ไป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 ได้ไหมนะครับ อุ้ยแสนเจ็ดร้อย เอ็ม เลยเหรอรวยไปเปล่า ให้เงินอย่างเยอะอะเฮ้ยคุ้มแล้วน้อง เฮ้ยเกมดีอีปอร์ตว่ะ เฮ้ยของดีครับ เฮ้ยเขาเขาให้ดีอยู่ครับ เขาเขาให้ดีอยู่ครับ เฮ้ยเงินดีเงินดีหมื่นสองเงินดี กูต้องกั้นหายใจชมอีก โอ้ยคันปากเหลือเกินนี่ครับ ถามเจ้าของไอดียังยอมเไม่มีเกลืออยู่แล้วพี่พูดเล่นนะอ่ะเดี๋ยวการ์ดมันก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะได้พวกเปอร์เซ็นต์อะไรนะ พวก เอ่อการ์ดที่รับเปอร์เซ็นต์รับนู่นรับนี่ก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับ ใครอยากได้อะไรเนี่ยกันตรงกันแตกก็มีให้ด้วยนะฮะก็แถมแถมมาให้นะครับ แถมมาให้มันเป็นหมื่นสองอ่ะอืมดูจากทรงละนะครับ ก็การ์ดทั้งหมดเราลุ้นนะฮะใบพระเอกของเราคือใบนี้นะครับ ใบพระเอกเรามีใบเดียวนะครับ ส่วนใบพระรองก็จะมีพวกเนี่ยฮะสามชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นเก้าชิ้นก็ว่ากันไปนะครับ เรามาเริ่มจากการ์ดที่ต้องบอกว่าเกลือที่สุดแล้วกันอ่าใบสามใบนี้แล้วกันนะครับ ไปครับ ก็ถ้าออกมาพวกดีๆ ออกมาตั้งแต่แรกๆก็ดี ไปใบแรกครับ อย่าไปซีเรียสครับ บวกสามถึงบวกแปดอ่ะ โดไปเลยอุ้ยสเปนลาอุน W โอ้โหบวกสามกูให้เลย fuck you ไม่ต้องมารักกูมึงมาได้ยังไงบวกสามเอ๊ปีใหม่นี่มันทำไมวะเงินบาทมันมันแข็งหรือยังไงวะ ดูฟอร์มแล้วมันแปลกๆวะกิจกรรมเดี๋ยวนะ เอามาดีๆบวกแปดโอ้โหปี ใครอ่ะ เฮ้ย แบลลี่ หายเจ็บไวๆนะเพื่อนออกบวกห้าซะด้วยไม่มีอะไรให้ลุ้นไม่มีอะไรให้เฮก็อย่างที่บอกครับการนี้มันการนี้มันเหมือนการ์ดของฟรีอะเราเปิดเปิดไปเถอะนะครับไม่เนี่ยนะฮะของ ให้ฟรีกูยังโกรธเลยไปละออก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 เหม็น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 มากเลยอะฮะอ่ะอ่ะไปต่อครับอันนี้ลุ้นลุ้นขึ้นมาหน่อยครับบวกห้าถึงบวกแปดครับอามิตรพุทธอามิตรพุทธปีใหม่แล้วเว้ยสองพันยี่สิบหกนะเว้ยอะไรที่มันเกลือไปแล้วปีเก่าๆก็ทิ้งมันไว้ปีนั้นแล้วนะเอาทีเดียวเลยเหรอเก้าใบเลยเหรอขอสักห้าใบได้ไหมห้าใบทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยขอสี่ใบขอลุ้นก่อนได้ไหมขอลุ้นก่อนได้ไหมสักสักสี่ห้าใบแล้วเดี๋ยวเราช่วยทีเดียวได้ไหมนะครับเผื่อใบแรกมันมาดีและนี่คือการ์ดกิจกรรมใหม่ครับและไอ้ต้าที่มันบอกว่าลูกรักกาลีน่าเมื่อปลายปีครับกดให้ดูครับ เวลาเปิดได้ดีอย่าคิดว่าเป็นหน้ามานะครับ อืม เปิดดีนานไป ไม่ต้องคุย อู้หู เปิดดีนาน ดับเบิลยู บี บวกแปดไปไหนวะขอโทษครับผิดไปแล้วครับที่แซวแมนยูขอโทษครับขอโทษครับรู้เท่าไม่ถึงการขอโทษไม่เอาอีกแล้วครับไม่แซวแมนยูแล้วครับเรารักแมนยูต้าต้ารักแมนยูเพื่อนกันตลอดไปขอโทษที่รู้เท่าไม่ถึงการครับไปครับ โอ้ยขออภัยแฟนแมนยูก่อนเดี๋ยวมันจะได้เผื่อได้ดีๆเว้ยเฮ้ย เฮ้ยขอโทษแมนยูบุ๊กเบคเคนบาวเออร์เลยเหรอ เฮ้ยดีขึ้นนะเฮ้ยดีขึ้นนะพอเราขอโทษแมนยูอ่ะเฮ้ยขอโทษแฟนแมนยูขอโทษแฟนอาร์เซนอลขอโทษแฟนเชลซีขอโทษแฟนบาร์ซ่าขอโทษแฟนมาดริดขอโทษแฟนสเปอร์ขอโทษแฟนฟอเรสที่รู้เท่าไม่ถึงการจะไม่เอาอีกแล้วไม่พูดอีกแล้วไม่แซวอีกแล้วนะครับขออภัยด้วยขออภัยด้วยคุณควรได้รับความชอบธรรม ไป กูไม่ขอโทษนะครับหนักจัดขอโทษอาร์เนอร์สล็อตขอโทษที่รู้เท่าไม่ถึงการขอโทษเอ่อเคอร์เคสที่ไปแซวขอโทษทุกอย่างนะครับรู้เท่าไม่ถึงการไม่เอาอีกแล้วคุณควรได้รับความดีความชอบขอโทษครับ ไปครับ เฮ้ย ขอดีๆดิ ขอดีเพื่อน ใครอะ ไม่ขอโทษใครทั้งนั้นไม่มีขอโทษใครทั้งนั้นแล้วครับขอเดี่ยวเลยหนักมากๆห้าใบนี้ขอลวดเลยขอเดี่ยวกับกรณหนึ่งรอบเอ็มบัปเป้ โอ้โห แป๊บนึงดูดน้ำแป๊บนึงน้องมึงใครครับเนี่ยมาม่าบาเด้หนักมากอ่ะเปิดทีละใบยังดีกว่าเลยอ่ะลงแรงดีแล้วครับพี่โอ้ใจเย็นใจเย็นพวกเองอ่ะดูนะครับคือถ้าใครที่เล่นมานานแล้วเนี่ยตัวเก่าๆเขาจะรู้ว่าใบที่ดีๆเนี่ยมันอยู่ท้ายๆเองไปดีใจใบแรกๆได้สองสามหมื่นล้านจบใบที่เหลือเกลือเศร้าอีกถูกป่ะดูเอา นะครับสามใบท้ายครับต้อนรับ สองพันยี่สิบหก นะครับเมื่อกี้อะไรที่เปิดไปแล้วเนี่ยย่อมดีเสมอโลกมนุษย์เนี่ยมักจะสั่งสอนให้เราลิ้มรสความเจ็บปวดก่อนความสุขมันจะมาทีหลังเพราะฉะนั้นครับทุกคนโปรดจำไว้นะครับอย่าย่อท้อในชีวิตซึ่งใบนี้ ชัดเจนครับ ชัดเจนครับ เฮ้ยผมรอเลยและ แอล อี ครับ และ แอล อี ครับ แอล อี ครับผม ตัวรวยตัวรวยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอขออนุญาตอ่านแชทครับรวยจัดเลยเหรอเอาดีๆตัวกี่ล้านน้องกลัวไม่ใช่แล้ว ชื่ออก คือจริงๆก็ต้องบอกว่า stat ก็โอเคนะร้อยสามเอ็ด ถึงเวลาแล้วครับไม่ต้องกัก rate กันอีกต่อไปแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าทีมงานฟังอยู่นะครับเลิกกัก rate นะฮะโชว์ให้เห็นว่า rate เวลาคนเป็นสตรีมเมอร์แล้วมาไลฟ์โชว์เด็กๆเนี่ยเพิ่งผ่านวันเด็กมาด้วยนะครับเลิกกักได้ละเลิกกักละรักก่อนนะเตงโชว์ให้ดูว่า rate โกงเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวเขาไม่สนใจแล้วเราหน้าม้าไม่หน้าม้าเพราะฉะนั้นครับขอยินดีต้อนรับครับตำนานนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเบอร์เจ็ดคริสเตียโนโรนัลโดครับสู้ เฮียเวียนหัวอะไรวะน้องแป๊บนึงอุ้ยเวียนหัวเวียนหัวเวียนหัวเป็นไงบ้างน้องชายเป็นไงบ้างเอ้ยใช้ได้เหรอเอาดีๆและมือไอ้ต้าลูกรักกาลิน่าครับเพื่อน ลูก้านี่ว่ะลูก้าแอดงเดส พี แอล อี กำลังคิดอยู่ว่าว่ามันฟูอะไรได้บ้างวะฝรั่งเศสปารีสฟูบาเยิร์นได้อ๋อเออบาเยิร์นว่ะก็พอได้อยู่นะโอเคครับโอเคก็ถือว่าพอได้อยู่ไหมตัวนี้อุ้ยเอ้ยของดีโคตรดีอ่ะอุ้ยดีว่ะพวกเนี่ยดูดิแล้วคล่องตัวด้วยพี่บอกเลยตัวเนี้ยแม่งโคตรคล่องอ่ะสิ่งที่เรารอคอยมาครับครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาหลังจากเราเปิดไปเรียบร้อยมันก็อยู่ที่ใบนี้แหละครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอดีๆแล้วกันเอาเป็นว่าใบนี้แหละวัดใจและขอยินดีต้อนรับครับคริสเตียโน CR7 ครับผู้ที่จะทำ หนึ่งพัน ประตูในเร็วๆนี้ครับยินดีต้อนรับครับเพื่อนขอคนละหนึ่งไลค์รัวๆหนึ่งหัวใจรัวๆครับไปครับเพื่อน ไปครับเพื่อน ไปครับอย่าหยุดครับเพื่อนขอดีๆครับเพื่อนขอลั่นครับเพื่อนจะได้เอาไปเล่นแร่แปรธาตุได้เพื่อนจะจะใช้หรือจะเล่นหรือจะขายหรือจะยังไงจะได้มีตังค์เพื่อน
ไม่อยากได้เงินเอ็มไม่อยากได้กิจใหม่อยากได้แค่แชมป์สี่ถ้วย
อุ้ยแชมป์สี่ถ้วยใครวะอาร์เซนอลหนอเอาจัดเลยหรอขอดีๆเพื่อนโดปะโดไหมนี่โปรตุเกสเคยเล่นมาดริดใครวะเปเป้หรออย่าหลอกกันนี่สามสองหนึ่งริคาโดคาวาโย ปี แอล อี มึงโปรตุเกสมาแล้วมาทุกอย่างแต่มันก็ดีอยู่ป่าวะมันก็พอได้ไหมคือจริงๆ full มาดริดนะทีมเนี้ยก็ มึงไม่เป็นโดวะอยากเล่นโดโนเจ็ดบ้างอะ